มาแล้ว ทุกคนมันมีชั้นลอย ที่ปีนขึ้นมาได้ โอ้ว้าวหูยเธอดูวิวนั่นสิ มันสวยมาก จากนี้ไปนะคะ เราก็จะมองเห็นวิวบ้านสองนะคะ ทุกคนอยู่ตรงนู้น
ทำบันไดใหม่
ถ่ายแนวนอนอย่าถ่ายแนวตั้ง
ไปลงไป
ถ่ายแนวนอน เรากำลังจะลงไปนะครับทุกคน เริ่มทำกำแพงนะคะ อันนี้เป็นพื้นนะคะ
ลงไปฉันก่อน
โอ้มีหน้าต่าง3 บานแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจะทำชานชาลายื่นออกไปนะคะ
ยื่นไปในบ่อ
ยื่นไปในบ่อเลยเหรอ
ใช่
ว้าว
ประมาณนี้ประมาณปลายอยู่นี่
มาโกบอลนะคะ มาดูไม้พื้นนะ เราต้องใช้ประมาณ8แผ่นนะคะ เป็นแบบเคลือบสีดำ กันน้ำซึม